สวัสดีค่ะ ช่องแม่ดากกอกนะคะ วันนี้แม่ดาก็ นี่นะคะ ข้าวกล่องที่คุณเปรี้ยวจี๊ดนะคะ เอามาให้คุณยายนะคะ กับน้องชายนะคะ คนละกล่องเนาะ ข้าวขาหมูนะคะ FC ข้าวขาหมูนี่ ยายก็จะได้กินข้าวกับ ข้าวขาหมูแบบอร่อยๆนะคะ ต้องขอบคุณคุณเปรี้ยวจี๊ดมากๆเลยนะคะ ยายข้าว
มันเยอะแล้วนี่ โอ้ยหลานกูยังใจได้
ไปเป็นยี่บ่ยาย
ไว้ก่อน บ่เนี่ยกินเป็นบ่ ไว้มาก่อน เอาอะไรเหอะ
ข้าวนี่
เอาอะไรเหอะมาหอย
โต๊ะโต๊ะบังหันโต๊ะ
ยังเยอะกว่ากันเลย
นี่ เจ้าเอาน้ำมันนี่
มีเอาหัวมาหอยน่ะนะ
เออก็นั่นล่ะเอาน้ำมันนี่มันไม่ได้เผ็ด
บ่ โอ้ยเอาเขาล้นเขามันหลายเนี่ย โอ้ยจากเราจากเรา
เอาลูกอ่ะ ให้กินเจ้าน่ะ
มันจะกินผู้เดียว
มาพ่อยังเอา
มาเอาไม้ข้ามนี่อะไร
เยอะ
ไม้ข้ามโต๊ะนี่
เอาเสื้ออะไรยาเทศเลยเทศเสื้อนี้เลย
ไม่คือไม่เอาไข่เขากันแน่ น่ะดิ
ไม่ได้กิน
เออ
ไม่ได้กิน
มันไม่กินหรอกให้กิน
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
จะออกเพิ่งหนึ่งอย่างเมื่อไหร่
อ่ะสั่นพ่อ
พอละ
อ้าวเหนียวใส่เบ็ดแล้วเนาะ
เหนียวไรเหยเหนียวไร เอาก่อนชุดนี้บอกเขานะ เออ
กินเลย
บ้างพอละกินไม่เผาก็รอ
เจ้าเราเลือกกันกินเลย กินเลยเจ้าเรากินอะไรกันกินเลย
ไม้ข้ามนี่ เราไปขายเพลง ขายเพลงครับ
ได้เลย
โอ้มัน พ่อเขาอี
ถ้าเรากินเลยสัตว์
นั่นล่ะ อีดำน่ะไปอีผมว่าเขาเมื่อ
เจ้าที่กินข้าวให้ไปว่าคนนั้นคนนี้
ตัวจ้างอีดีคน
เด้อกินน้ำมาน้องเด้อ
มันก็ทะลายหมดอีก็เลย เออคนนี้คนนี้นั่นแหละ เขาก็ไม่ได้ยั้งมันหรอก มันก็ทนคืนเดียว
แม่เอานมไปหดเจ้าของเรื่อยๆลูก เอา กิน แซ่บอยู่บ่ยาย
หืม
แซ่บอยู่บ่
นั่งไม่ทันได้กิน
นั่นไม่ได้กินอยู่
เออ
เอากินดู
เนี่ยพาไปยิบละไดเลย
เอาพาฮีเดี๋ยวกินดู เอาไปเคยเนี่ยมันละตกนะ
เบิ่ง หืม
เอาไปเคอปะเนี่ยมันละตก แซ่บอยู่หรอยาย
อืม
นี่นะคะยายก็จะ อยู่รอคอยตรงนี้นะคะเวลาแม่ดาได้กินอะไรนะคะแม่ดาก็คิดถึงคุณยายเนาะวันนั้นแม่ดาว่าจะเอาไอติมมาฝากคุณยายนะคะแต่ว่า ลืมค่ะ พอได้กินอะไรอร่อยๆก็นึกถึงคุณยายเนาะ อยากจะให้คุณยายได้กินบ้าง เย้
ไปเบิ่งเนาะ มันได้กินข้าวอยู่บ่มาเอาคนเนาะ
มันดำมายังกินก็ได้นะ
ไม่ของอันนี้
กินนมอยู่
ตรงต้นหรอก
อ๋อ ไปทั่วทีมละ
ไม่เจอ
มันมานำรูปอันนี้นะ มัน
มีฮ่องกงเลยนะ